ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Z piece นั่นเองนะครับ ก็ หลังจากที่หายไปนานเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเออ วันนี้เรามาอัด กันเลยนะครับ โอเค ไม่ได้หายไปไหนหรอกครับก็ขี้เกียจทำคลิป ขอโทษนะครับ โอเคผมก็เล่นไปสักพักแล้วนะครับ ก็จะฟาร์มฟาร์มอยู่ ก็ฟาร์มฟาร์มไปเลยนะครับ คือ ก็จะเก็บเงินสุ่มผลนะครับผล ก็ ฟาร์มง่ายๆนะครับ ตีพวกนี้ได้ทีละสองร้อย ได้เยอะมาก ทุกคนอาจจะถามผมว่า ผมไม่ผลบาเรียทำไมไม่ใช้ อ่าอ่าอ่า <coughs> มัน เจ็บคอครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ เกลือปิงปิง นี่ดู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  เอ๊ะเห็นไหม คือ skill มันโจมตีแค่ skill เดียวอ่ะ ครับทุกคน ผมเลยไม่ใช้ครับใช้หมัดดีกว่า ก็ทุกคนก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีเงินครบหนึ่งหมื่นนะครับ โอ๊ย เซิร์ฟวีก็ไม่ฟรีนะครับทุกคน เซิร์ฟวีราคาสิบ Robux ได้ได้ รอหูดก่อนรอหูดก่อน อ่ะ โอเคครับทุกคนเราก็ ทิ้งนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะ เลเวลเอ้ยไม่ใช่จนกว่าจะมีเงินหนึ่งหมื่นนะครับก็ โอ้สองนาทีแล้วน่ะ ถ้าเกิดว่าคลิปมันตัดจบเองก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน โอเคมีเงินเก้าพันแล้วทุกคน มาดิมาดิ สู้ชีวิตอะสตัดนะครับก็อัพ ให้แบบเลือดเราเยอะนะครับพอแบบตีกับพวกนี้ได้นานนะครับ เออเอาเรือแล้วก็ตีไปพวกนี้ไปเลยนะครับเอาเรือเอาเรือเฮ้ย รังแกอ่ะ ผลสั่นคือดีสุดเลยอะ โอเคทุกคนเราก็ตีอีกประมาณไม่กี่ตัวแล้วก็จะได้แล้วนะ สองตัวครับสิบสองตัวมา มา มาใครครับมาส่งกันก็เดินไปตรงนี้เลยครับเดินไปตรงนี้เลย ใช่เหรออ๋อนี่ตรงนี้ โอเค ก็มาสุ่มเลยนะครับ เอาหางไว้ก่อนเดี๋ยวตาย legendary ทุกคน โคตรตึงอ่ะโคตรตึงอ่ะ legendary มา ทุกคนแบบ ผมมันตึงอ่ะผมมันตึง ก็ลงสกัดนะ โอเคไปที่เลเวลสุด เออไอ้พวกนั้นมันต้องการปะทะ เควกมาดิ เซนามิ โคตรแรงอ่ะ อยู่ไหนอะ ตายหมด โคตรตึง นี่มาดิ อุ้ย number one number god โอเคครับเห็นไหม ก็ถ้าคุณดวงดีคุณก็จะอาจจะสุ่มได้ผล legendary แต่ถ้าเกิดว่าผู้คนดวงซวยก็ ฟาร์มสุ่มผลใหม่นะจ๊ะ โอเคป่ะ ฟาร์มต่อ ปิงปิงปิง มาดิ เดี๋ยวจะมีคลิปสอนหาดาวนะครับเพราะ อัปเดตใหม่มาผมก็เพิ่งมาเล่นนะครับ มาดิ อัปเดตใหม่มาเพิ่งเล่นนะ ก็อย่าว่ากันเลยเลย นี่ ทำแบบนี้ได้ไหม เออกระตุกกระตุก โอเคคลิปว่านี้ก็ขอจบ ขอจบนะขอจบ ขอจบละ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ค้างมาก ขอโทษนะครับขอโทษ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ เจอ เอา ไป ปิดคลิปไม่ได้วะ เออโอเคบ๊ายบายครับ อะไรวะ โอเคบาย ปรี